อาคารอเนกประสงค์นะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับเพื่อทำการแข่งขันกีฬาสำคัญนะครับสร้างสรรค์ความสามัคคีของอสมตำบล นำโดยแนวป้ายนะครับการจัดแข่งขันกีฬาสำคัญครับ คณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านนายกเทศมนตรีท่านจิรยุทธ์ปราศรีภูมินะครับและคณะฝ่ายบริหารตามนักกีฬาทั้งสี่คุ้มวัดของและแข่งขันนะครับ นำโดยป้ายแรกป้ายโครงการนะครับครอบครัวอสมตำบลโนนสูงและสาวสวยผู้ถือป้ายอสมนะคนนี้ ต่อมาก็ฮะสวยสวยไม่แปลกครับสวยสวยถือธงโดยท่านประธานนะครับอสมตำบลโนนสูงนะครับคุณพงษ์พิรบสูงเนินนะครับและประธานอสมทุกชุมชนนะครับ นำขบวนขบวนแรกโดยสีแสดครับผมขอเสียงสีแสดหน่อย โอ้โห คัดแล้วใช่ไหมฮะแดนเซอร์ด้านหน้า เป็นสาว leader นะครับนำมาโดยและทีมนักกีฬาที่เข้มแข็งนะครับของสีส้มนะครับ สุดยอดผ่านไปหนึ่งสี สีต่อไปได้แก่สีม่วง โอ้โหกองเชียร์ครับท่านครับ มาโดยกระโปรงลายสก๊อตเลยฮะ สุดยอดดูนักกีฬาสีม่วงแต่ละท่านครับ แชมป์แน่นอน แชมป์แชมป์ นะ ปีที่แล้วไม่รู้ใครสีไหนได้แชมป์จำไม่ได้ และตามมาด้วยสีชมพู นี่แดนเซอร์แต่ละสี ขาดไม่ได้เลยนะครับสีสันนะครับ รู้สึกว่าสีชมพูปีที่แล้ว แดนเซอร์จะ มีเจ๊สุกด้วยด้วยเจ๊สุกหายไปไหนปีนี้ อ๋อโอเค ได้รูปตอนเช้า ไปแล้วนะครับสามสีนะครับ และได้แก่สีฟ้า โอ้โห สุดยอด ประธานใจเย็นครับประธานสีฟ้าครับ เกินหน้าเกินตาฮะ โอ้สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แหมนักกีฬาสีฟ้านะครับ ครับในการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับก็จะทำการแข่งขันกีฬานะครับของจิรยุทธ์ปราชญ์ศรีภูมินะครับได้มาพ ครับในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีท่านจิรยุทธ์ปราศรีภูมินะครับได้กล่าวเปิดกิจกรรมนะครับและพบปะพี่น้องอสมตำบลโนนสูงครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็ กราบเรียนท่านผู้บริหารนะครับท่านสมาชิกสภา แล้วก็ประธานอสมแล้วก็พี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับได้มา ทำพิธีเปิดกีฬาสัมพันธ์สร้างสรรค์ความสามัคคีของพี่น้องอสมชาว โนนสูง ในเขตเทศบาลของเรานะครับก็เห็นความ มุ่งมั่นตั้งใจและก็ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวอสมผมก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับแล้วก็ มีความ ปิติยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นเกียรติในการเปิดงานครั้งนี้ก็ขอให้ บรรลุวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายของ ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ก็ ดีใจนะครับดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมแล้วก็เดี๋ยวจะขอ ตัวแทนสีละหนึ่งท่านนะครับว่าเราจะมอบ ในนามของนายกนะครับจะ ให้รางวัลน้ำใจสีละ หนึ่งพัน บาทนะครับขอขอตัวแทนด้วยนะครับ
อ่าสีละหนึ่งพันเอาส่งตัวแทนครับมารับก่อน ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ มีให้สีแดงไหมครับคุณนายก สีฟ้าครับ ชมพู ก่อนนะครับ ครบสีไหมครับ โอเคครับช่างภาพ
เทศบาลตำบลโนนสูงก็จัดกีฬา เชื่อมความสัมพันธ์ของ บรรดาอสม มีทั้งหมดสิบสาม ชุมชน สิบสามชุมชน
ครับและมีอีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมครับคุณหมอนะครับ
มีกีฬา สีอยู่กีฬาพื้นบ้านสี่สี
จาก หนึ่งการสนับสนุนจากโรงพยาบาล
สีฟ้า สีชมพูสีแสดและก็สีม่วง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งการคุณหมอห้อง
ก็เพื่อ ให้มีได้ไปดูแล
เอ็น ซี ดีนะคะห้อง
คนในพื้นที่ได้
เอ็นซี ดี ก็คือห้องเบาหวานความดันหลอดเลือดสมองโรคไตนะคะ ก็ถือเป็นการขอบคุณเนาะ อันนี้ถือเป็นการขอบคุณอสมที่ไปช่วยงานที่ เอ็น ซี ดี นะคะ ที่จัดเวรไปช่วยงานทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ก็ขอเรียนเชิญ ท่านเฉลิมพงศ์กมลกลางเป็นตัวแทนทีมหมอ เอ็น ซี ดี นะคะ มอบจำนวน หนึ่งพัน บาทให้สมทบกองกลางในการดูแลงานวันนี้ ประธานกลุ่มรับมอบเลยค่ะ อันนี้เป็นจากคุณหมอนะคะ
จิรยุทธ์ปราชญ์ศรีภูมิครับนายกเทศมนตรีครับตามมาด้วยภริยานะครับท่านมนัชชาปราชญ์ศรีภูมิครับ ท่านต่อไปนะครับท่านอนันตศักดิ์สุวิทยศักดิ์ครับรองนายกเทศมนตรีครับ ท่านอดิศักดิ์ปะพานครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีครับ ท่านรัศมียี่จอหอครับเลขานุการนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านเฉลิมพงศ์กมลกลางครับรองประธานสภาเทศบาลนะครับ ส่วนสมาชิกนะครับวันนี้นะครับนำโดยท่านเพลินจันทร์ชิดจอหอครับสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสมบัติดอกพิกุลครับสมาชิกสภาเทศบาล ท่านธิดารัตน์อินวิเศษครับสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสุพิษวัดกลางครับสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสมชายนิจจอหอครับสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสุดใจหมายกิจกลางครับสมาชิกสภาเทศบาล และท่านพันโทประชิดแชร์จอหอครับสมาชิกสภาเทศบาลครับ ครับถ่ายถ่ายภาพพร้อมกันอีกสักภาพไหมฮะให้ทาง <laughs> เอาช่างภาพอยู่ข้างบนช่างภาพให้อันนี้ก่อน